ถ้าอย่างนั้นจะสามารถพูดได้ไหมว่าสถานะพระณตอนเนี้ยคืออาชีพ
ถูกเป็นอาชีพ แล้วไม่ได้ทำได้แค่อาชีพเดียวคืออาชีพหลักอาจจะเป็นอาชีพหลักนะเป็นพระ แล้วอาชีพพระนี้มีงานแบบไหนรับจ้างประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แล้วทำอาชีพอื่นได้ด้วยนะอย่างเช่นพระบางองค์เปิดร้านอาหาร เปิดร้านเหล้าเปิดผับเปิดบาร์ที่มีคนมานั่งดื่มมันมีประโยชน์ มันมีประโยชน์ยังไงยกตัวอย่างเคสที่เราบอกว่าพระเปิดบาร์หรือเปิดร้านเหล้า คนบางคนเข้าไปเนี่ยมีความทุกข์ ไปนั่งดื่มเหล้า แล้วมีที่ปรึกษาเป็นพระที่อยู่ในร้านนั้น ปรึกษาปัญหาทางด้านชีวิตด้านจิตใจซึ่งในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นสังคมที่การทำงานการเรียนการดำเนินชีวิตเนี่ยเครียดมากๆเขาต้องการพระ ที่มีความรู้ในด้านหลักธรรมสามารถเข้าไปไขข้อขัดข้องในชีวิตเขาได้